เขาสิมาเบิดนี่
ขออย่าเลยขออย่าเลยขอให้ลูบหลังให้อีกาบ เขาไม่ลูบให้ก็ขออย่าเลยก๊อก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  แมวอะไร แมวอะไรนี่แมวหมานี่ แมวอะไรหมาอะไรนี่มีสองขามีสองขามีปีกนี่ โอ้ย ทำไมให้ลูบให้ทำไมนี่เจ้าของไม่ใช่หมา ไม่ใช่แมวเฮ้ยเฮ้ย อ่ะขออย่าเลยอ่ะขอให้ลูบให้อย่าเลย ขอให้ลูบให้อย่าเลย
โทรไปไม่ใช่แบบโทรไปก็บ่ติด มันว่า คือของใจคนขับ
กลับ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 เขาจับอย่างนี้อ่ะยืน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 เขาจับกลับเขาจับอย่างนี้ใช่ไหมจับอย่างนี้ใช่ไหมกลับหอมหอมหอม
เปิด GPS อยู่แค่นี้นะเขาจะพูดอย่างนี้
โอ้ โอ้ให้รักอย่างนี้นี่ โอ้
นั่นแหละชอบ จะเอาหมอนยัดเข้าไปในคอบอกรัก
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยเออไป ไปมาอีกแหละ มาอีกแหละ มาอีกแหละมาขอให้ลูบหลังให้อีกแหละ เออ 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 เออเออ ขอให้ลูบหลังอ่ะ
มันลงแบบ หลายร้อยตัว
ขอใหญ่เลยอ่ะ เออเออ เออขี้ข้านขี้ข้านลูบให้เร็ว ขอค่ะขอไปเออขอเออ เออ เออ ชวนไปไหน เล่นน้ำนี่ ปะปะ ปะอาบน้ำปะ ปะ ปะ ปะอาบน้ำ ปะเออ ปะ โอ้ชวนไปอาบน้ำปะ ปะโอ้โหช่วยอาบไม่ได้แล้วนี่ถ้าช่วยลงหัวทิ่มเลยด้วยน้ำลึกเร็ว เขาไม่เปิดน้ำใส่นะปะ ปะ โอ้ อาบคนเดียวเด้อไม่ช่วยดอกช่วยไม่ได้ดูที่นี่หัวทิ่มไปเลยถ้าช่วยนี่ เว้ย เอาไปลงเลย ไปลง ลง เออ ปะ อาบเอง เขาชอบให้วิดน้ำให้เขาไปช่วยไม่ได้เห็นไหมมันลึก ลึกช่วยไม่ได้อาบเองเลย อาบเองเลยกลับอาบเอง อ่ะเอางกหัวให้ช่วยวิทย์ให้ มันช่วยไม่ได้ อาบเองเลย
ลูกอ่ะกินไปก่อนนะลูกนะ มือแม่ก็เจ็บเจ็บ โอ้ยเหม็นเน่า
เขียดกินยังเขียด
เหม็นเน่าเว้ย
เขียดหน่อยเอามาให้กินยังกลับ
เหม็นเน่าไปเลย ล้างมือล้าง
ไม่ใช่ไปขโมยกินปูแล้วนี่เว้ย ขออะไรล่ะ ขออะไรนะขออะไร ขออะไรโอ้ขอให้รูปหลังให้รู้จัก
ถ้าพามาแช่ไว้มันก็ไม่ซักแล้วน้ำก็จะยุดไหล
มันไม่ใช่หมาจะให้รูปหลังให้นี่น่ะ
คือเอามาแช่ไว้แล้ว
จะไปไหนกาบ โอ้ยอย่าไปรังแกเขาว่าเฮ้ยเขาลงมา โอ้ย เจ้าของเป็นเป็ดนะไม่ใช่เป็นหมา เฮ้ยจะไปไหนนี่ ไปไหน หื กลับจะไปเล่นน้ำ กลับจะไปเล่นน้ำ
แกล้งมันเลย แกล้งหัวมันเลยลูกอ่ะเอากาบหนีบมันเลยกาบหนีบมันเลยลูก
ครับมาดู แกล้งนะแกล้งมันนะ
เร็วเร็ว
แกล้งอ่ะแกล้ง
เร็วเร็วแกล้งมันเลยลูกมันดื้อมันยังดื้อเลยไอ้นี่มันดื้อแกล้งมันเลยลูก
ไม่ใช่เขาที่เกรงใจตรงที่มือมีปากแหนบเขานี่นี่กาบเอ้ย กลับจะไปเล่นน้ำโอ้ไปคนเดียวไม่ได้นี่ทำไมต้องมาให้พาไปด้วยเฮง เดินน้ำนาหลิวเลยหนู
ชวนไปเล่นน้ำ
ทำไมต้องให้เขาเล่นด้วยเนี่ย
บางทีก็ชวนไปกินหอย บางทีก็ชวนไปกินหอยเดี๋ยวดูน้องแต้มแป๊บนึงเดี๋ยวดูพี่แต้มแป๊บนึง
กลับ ไหนกลับจะไปเล่นทางไหน โอ้ไปแล้ว
เดี๋ยวดูพี่แต้มก่อนนะ
กลับไปแล้วไปหางูกับหมา กลับจะไปหางูกับหมานี่